ความมหัศจรรย์ที่แท้จริง เกิดได้เมื่อสิ่งดีๆผสานเข้าด้วยกัน เมื่อสไตล์ที่ลุ่มลึก รวมกับความมีระดับ เกิดเป็นเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร เมื่อความโฉบเฉี่ยว รวมกับความสะดวกสบายที่เหนือชั้น เกิดเป็นความประทับใจที่ไม่มีอะไรเปรียบ เมื่อพละกำลังเต็มพิกัด รวมกับเทคโนโลยีชาญฉลาด เกิดเป็นพลังที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อการตอบสนองที่ฉับไว รวมกับความปลอดภัยเต็มขั้น เกิดเป็นความมั่นใจเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจุดหมายจะเป็นที่ใด พบการเดินทางสุดมหัศจรรย์ที่ผสานทุกความพิเศษเข้าด้วยกัน เพื่อยกระดับทุกประสบการณ์ให้เหนือความคาดหมาย All New Innova Zenix The Amazing Memories.